พูดถึงมะพร้าวทะเลเชื่อว่าหลายๆคนไม่เคยเห็นนะคะ ล่าสุดเลยสวนนงนุชพัทยาเขาโชว์นะคะเรื่องของการปอกมะพร้าวทะเลถึง 17 ลูกนะคะ แล้วก็ผ่าโชว์อีก 1 ลูกค่ะ ซึ่งเป็นผลไม้หายากจากเกาะเชเชลส์ค่ะ นายกำพลตันสัจจาประธานสวนนงนุชพัทยานะคะให้การต้อนรับคุณชาญชัยกนสูตรอดีตกงสุลกิติมศักดิ์สาธารณรัฐเชเชลส์ประจำประเทศไทย มาร่วมกันปอกมะพร้าวทะเลนะคะจำนวน 17 ลูก แล้วก็ผ่าให้ชิมเนื้อและน้ำเนี่ย1ลูก คือลักษณะมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ จะใหญ่กว่ามะพร้าวปกตินะคะ คือในนั้นเนี่ยที่ผ่าลงดูเนี่ยนะคะ ในนั้นจะมี2ลูกนะคะ ที่มีกะลา2ใบด้วย อันนี้มีความพิเศษที่เกิดขึ้นนะคะ ต้องบอกว่าโอกาสที่เกิดขึ้นเนี่ยมันน้อยมาก กรณีที่จะเกิดขึ้นมีผลมาจากการดูแลของผู้เชี่ยวชาญ ด้านพฤกษศาสตร์สวนนงนุชพัทยาค่ะภาพก็เป็นแบบนี้เลยค่ะผ่าออกมาก็โอ้มีกะลา2ลูกนะคะ อยู่ในลูกเดียวกัน วันนี้รวมปลอกได้ 19 ลูกนะคะ ซึ่งมีมูลค่าลูกละวารุพงษ์อย่าตกใจนะคะ
อืม
100,000 บาทเท่านั้นเองลูกละ 100,000 บาท
โอ้โฮ
รวมเมื่อวานนี้ที่ปลอกไปเนี่ย ประมาณ 2 ล้านบาทที่อยู่ตรงหน้านี่แหละค่ะ
โอ้โฮ
จากนั้นทางคณะได้เดินทางไปปลูกต้นมะพร้าวทะเลยังบริเวณสวนปาล์มโลกของสวนนงนุชพัทยาค่ะสำหรับมะพร้าวทะเลนะคะ หรือว่ามะพร้าวแฝดเนี่ยจัดเป็นปาล์มชนิดหนึ่งที่มีถิ่นกำเนิดอยู่บนเกาะเล็กๆ
อ๋อ
ในหมู่เกาะเชเชลส์ค่ะในมหาสมุทรอินเดีย ปัจจุบันเนี่ยนะคะ ภายในสวนนงนุชพัทยามีมะพร้าวทะเล 33 ต้น แล้วก็เป็นต้นกล้าอีก 41 ต้นจำนวนต้นมะพร้าวทะเลและต้นกล้าในสวนนงนุชเนี่ยรวมปัจจุบันนี้ 74 ต้นค่ะสำหรับมะพร้าวทะเลเนี่ยได้รับการกล่าวถึงในหนังสือ Guinness Book นะคะว่าเป็นต้นไม้ที่มีเมล็ดที่ใหญ่ที่สุดในโลก ใช้เวลาประมาณ 30 กว่าปีจะติดเมล็ดผลถึงจะสุกก็ต้องรอใช้เวลา 7 ปีนะคะกว่าจะได้ทาน
ครับ
และใช้เวลา 2 ปีกว่าเมล็ดจะงอก ส่วนต้นที่มีอายุยืนเนี่ยยืนถึง 400 ปีนะคุณผู้ชม จึงกลายเป็นของแปลกและหายากในสวนนงนุชพัทยา ถือได้ว่ามีจำนวนมะพร้าวทะเลมากที่สุดในเอเชียด้วยนะคะงั้นใครอยากเห็นต้องไปที่สวนนงนุชพัทยาค่ะ
ครับ เสียดายไม่ได้ไป